อ้าวได้เบิ่งหน่อยเดียว โอ้ยได้เบิ่งหน่อยเดียวนึง อันนี้ อันนี้หมู่ห้าสิครับ หมู่ห้าผาบิงครับหมู่ห้าผาบิง แฟนตาซีครับแฟนตาซีหมู่ห้า คุณนะดำมาเยอะ <laughs> ดำมาเยอะลุ้นได้นะ
รุ่นเจ็ดสิบห้า
<laughs> โอ้ยยังเหมือน ม้อยดกอะ <laughs> เออแต่วันนี้ดกอย่างเนาะ
ไปไปเลยย่างไปไป
เออ ขบวนแฟนตาซีพี่น้อง โอ้ ปาดจะมาหามยังกระดอกกระเดียนี่แหม <laughs> ปาดอันนี้ก็หามสูผู้เฒ่าบ้านนี้มักแนวนี้เนาะผู้เฒ่าบ้านนี้นะเนาะ <laughs> หมู่ห้าครับหมู่ห้า หมู่ห้าป่ะโอ้เหยาอารัต อันนี้โอ้ตำฮกอีแม่ตำฮก โอ้ผ้ามัดมีให้เลยมัดไฟให้เลย อุ่นนะอิวไฟก็อยู่นี้ ปาตูดีดไฟก็อยู่นี้อิวไฟก็อยู่นี้ ฮีบไฟก็อยู่นี้ โอ้โธ อาหนุ่มจะมาไงแท้แม่นะหนุ่ม <laughs>
สมบูรณ์
ผู้ดมยังลูกลาย ยังลูกลาย <laughs> เขาวันพาบิงพี่น้อง อ่ะดูต่อครับดูต่อ อันนี้เฮ็ดยังนี่นะ เฮ็ดยังเนาะนี่นะ โอ้นี่ตำซาดพี่น้อง ตำซาดค่ะตำซาดค่ะเออ ผู้หนึ่งเปลี่ยนกันแย่พี่น้อง ผู้ตำกับตำ โอ้สุดยอด โอ้เอาควายมาพร้อมโอ้โธ่เท้าเงาะมาเลี้ยงควายคาดไทยไทยนะ ปาดโธ่ <laughs> เอาเงาะพี่น้องเท้าเงาะ คุณนะ โอ้ลองสดๆเด้อนี่ลองสดๆเด้อ โอ้ขบวนผู้บ่าวน้อย จักสั้นอันนี้จักสั้น <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ แกงสาครหมู่หกพี่น้อง ขบวนสุดท้ายแก่งสาคร หมู่หก นี่คุณนะ อืมมาแมนขบวนแรกฮอตวันละติ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แกงสาครหมู่หกพี่น้อง สวยงามพระรามแปด หมู่สุดท้ายแล้ว เมียบ่แม่เมียบ่
จ้า
เมียบ่
บ่เมื่อยแล้วจ้าสนุก
บ่เมียดอกจ้าสนุกจ้ะโอ้ทู
จ้า หกสิบกว่าแล้ว
แก่งสาครขบวนสุดท้ายผาแดงนางไอครับผม โอ้สุดยอดสุดยอดเบิ่งผาแดงนางไอใกล้ๆก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ สวยงามพระรามแปดจ้ะ โอ้แต่ละขบวนสุดยอดพี่น้อง บุญบั้งไฟ อบต.ผาบิ้ง โอ้บ้านเมียงคนนะ บรรยากาศงามจริง มาเด้อมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ